ค่ะวันนี้พบกับครูนะคะในรายวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ ก่อนอื่นให้นักเรียนเตรียมหนังสือ2เล่มนี้ขึ้นมานะคะ จากการทำกิจกรรมที่2นะคะ สมบัติของวัสดุก่อนและหลังผสมกันเป็นอย่างไรนะคะ ซึ่งนักเรียนจะเห็นว่านะคะ ก่อนผสมกระดาษกับกาวนะคะ กระดาษจะมีลักษณะนะคะก็คือ ฉีกได้ง่ายนะคะ แล้วก็ดูดซับน้ำนะคะ กาวลาเท็กซ์ก็จะ มีลักษณะคล้ายน้ำนมนะคะ หรือน้ำยางเหนียวๆหนืดๆนะคะ ซึ่งหลังจากที่เราเอากระดาษนะคะกับกาวนะคะ มาผสมกันนักเรียนก็จะเห็นได้ว่า กระดาษกับกาวนะคะ เมื่อผสมกันแล้วนะคะ จะทำให้ ฉีกได้ยากนะคะ และไม่ดูดซับน้ำนั่นเองนะคะ สิ่งที่ได้เรียนรู้ในกิจกรรมที่2นะคะก็คือวัสดุบางชนิดนะคะ บางอย่างนะคะ สามารถนำมาผสมกันนะคะทำให้วัสดุหลังผสมนะคะ มีสมบัติที่แตกต่างไปจากสมบัติของวัสดุก่อนผสมนั่นเองนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ครูจะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดนะคะ หน้าที่ 47 และ 48 นะคะ ฉันรู้อะไรนะคะ มีทั้งหมดด้วยกัน 3 ข้อนะคะ ให้นักเรียนเขียนชื่อให้ชัดเจนนะคะ ถ่ายลงอัลบั้มไลน์กลุ่มที่ครูสร้างไว้นะคะ สำหรับวันนี้ครูก็ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ